สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot ยู เอส เอ Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันพุธ ในช่วงเดือนแห่งความรักเดือนกุมภาพันธ์ เอ่อเราจะมาดูกันว่าคู่ของคุณเนี่ยคนที่คุณกำลังคบหาดูใจอยู่ในช่วงเวลานี้เนี่ยจะเป็นคนที่คุณจะร่วมฉลองวันวาเลนไทน์ในปีนี้และปีถัดไปได้หรือไม่นะคุณก็จะได้รู้คำตอบในคลิปวิดีโอนี้ พลังงานของไพ่ The Devil ที่เป็นไพ่กลับหัวเนี่ยบ่งบอกให้รู้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาที่ในช่วงเวลานี้คุณอาจจะคิดที่จะออกจากความสัมพันธ์นี้นะเพราะว่าเอ่อมันมีพลังงานของไพ่แปดดาบแล้วก็ไพ่เอ่อสิบไม้เท้าไพ่สิบไม้เท้าเนี่ยเป็นตัวแทนของคนที่อยู่ในความสัมพันธ์อันนี้แล้วก็คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยถูกเอาเปรียบไม่ได้รับความเป็นธรรมนะไม่ได้รับความเอ่อช่วยเหลือในการเอ่อสร้างฐานะหรือว่าผลักดันให้ความสัมพันธ์อันนี้ได้ไปต่อคุณรู้สึกว่าการที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้ได้เนี่ยคุณจะต้องเป็นฝ่ายยอมเสียเปรียบไม่เช่นนั้นเนี่ยคุณก็คงที่จะเลิกกันไปนานแล้วนะนั่นก็คือสิ่งที่คุณเนี่ยพยายามประคับประคองเป็นตัวแทนของไพ่สิบไม้เท้าแล้วก็ไพ่หกเหรียญซึ่งคุณดูในรูปคุณจะเห็นแหละว่าอีกคนนึงเนี่ยได้ของขวัญชิ้นใหญ่นะส่วนอีกฝ่ายนึงเนี่ยได้ของขวัญชิ้นเล็กกว่านะแล้วก็ไพ่เหรียญเนี่ยอีกด้านนึงมีสามเหรียญอีกด้านอีกฝั่งนึงเนี่ยมีแค่สองเหรียญแล้วก็มีหนึ่งเหรียญอยู่ตรงกลางที่ใครบางคนเนี่ยกักไว้ฉะนั้นก็เป็นตัวแทนของสถานภาพในความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาเนี่ยเอ่อดำเนินอยู่ในช่วงเวลานี้ก็จะมีคนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจะต้องมีคนที่เป็นฝ่ายยอมเสียเปรียบเพื่อให้ได้ตัวเองเนี่ยเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้อยู่ตรงจุดนี้เพื่อให้ความสัมพันธ์อันเนี้ยถึงแม้ว่าคุณดูแล้วมันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีความคืบหน้าไม่มีความชัดเจนไม่มีสถานะแล้วก็ไม่มีความมั่นคงพร้อมที่จะจบลงอยู่ตลอดเวลาทีนี้คุณก็จะได้เห็นแล้วว่า ความคิดของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะเป็นยังไง กรณีว่าคุณพยายามผลักดันให้ความสัมพันธ์อันนี้ไปต่อ คุณยอมเสียสละแล้วทุกอย่าง คุณจะได้รู้แล้วว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย การที่เขาอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาช่วยอะไรคุณบ้างไหมนะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ช่วยอะไรเลย นั่นก็คือตัวแทนของไพ่แปดดาบ การที่เขาอยู่ตรงนี้เนี่ยเหมือนเขารอโอกาสอะไรบางอย่าง รอการที่จะได้หลุดพ้น ในเมื่อถ้าเกิดว่าเขาเอาเปรียบอีกฝ่ายหนึ่งแล้วทำไม เอ่อ มันจึงมีหน้าไพ่ที่เป็นพลังงานของไพ่แปดดาบอยู่ตรงนี้ ก็หมายความว่า สิ่งที่เขาเอ่อเป็นอยู่ ในความสัมพันธ์นี้เนี่ย เขาอาจจะมองไม่เห็นคุณค่า เขารู้สึกว่าเขา ตักตวงอะไรไม่ได้ เขาคาดหวังอะไรไม่ได้จากความสัมพันธ์นี้ แล้วทีนี้ พลังงานของไพ่ เจ็ดเหรียญเนี่ยเป็นตัวแทนของเอ่อใครบางคนที่ กำลังเอ่อมองหาความสัมพันธ์ใหม่ กำลังเปิดตัวหรือว่าเสนอตัวเองเนี่ย กับ คนอื่น ทำตัวเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยโสด ต่อให้ตัวเองมีคู่แล้วหรือว่าอยู่กับใครบางคน การที่เขาเป็นตัวแทนของไพ่แปดดาบเนี่ย การที่เขาอยู่ตรงจุดนี้เนี่ย เหมือนเขาอยู่ไปอย่างนั้นอะอยู่แบบว่าทำหน้าที่ไปอย่างนั้น แต่ไม่รู้ว่า เป็นหน้าที่ที่ดีหรือเปล่า เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาแบกรับภาระอยู่อย่างหนักเลย นั่นก็คือพลังงานของไพ่สิบไม้เท้า ทีนี้การอยู่ของเขาตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเอ่อเขารอที่วันหนึ่งเนี่ย เขาจะได้รับโอกาสที่ดีๆเข้ามา วันหนึ่งเขาคิดว่าเขาพร้อมที่จะออกจากตรงจุดนี้ เขาก็พร้อมที่จะเอ่อ เตรียมรับกับความเปลี่ยนแปลงหรือว่าโอกาสดีๆที่จะเข้ามา อันนี้บอกให้คุณรู้เลยว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายที่เสียสละ เพื่อความสัมพันธ์แล้วหวังว่าวันหนึ่งเขาจะเห็นใจคุณ อันนี้เนี่ยเขาไม่เห็นใจคุณแน่นอน เพราะเขาเตรียมที่จะออกจากตรงจุดนี้ ถ้าเมื่อไหร่นะใครบางคนเข้ามาในความสัมพันธ์ เขามีฐานะการเงินหน้าที่การงานความเป็นอยู่ที่ดีกว่าคุณ นะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยนะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขาเนี่ย คนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ย พร้อมที่จะทิ้งอีกฝ่ายหนึ่งไป เพื่อเอ่อ ความเป็นอยู่ที่ดีกว่า โดยที่ว่าเขาไม่ได้คิดที่จะลงมือทำอะไรเลยนะ นั่นก็คือตัวแทนของไพ่เจ็ดเหรียญ คนที่อยู่ตรงนี้กับคุณน่ะดูเหมือนกับว่าเขาอยู่ตรงนี้เพื่อรอเวลา ในช่วงเวลาที่เขาไม่มีใครเนี่ยเขาก็อาจจะเลือกคุณ นะ แต่ ในความรู้สึกของเขาที่เป็นอยู่ตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาจะต้องมานั่ง ปากกัดตีนถีบกับคุณ คุณไม่มีอะไรให้เขากอบโกย หรือว่าตักตวง หรือว่าให้เขาคาดหวังนะ คุณยอมให้เขาเอาเปรียบก็แล้วจนตอนนี้คุณไม่เหลืออะไรแล้วอย่างเงี้ย เขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแล้วก็เขาพร้อมที่จะออกจากตรงจุดนี้เลยนะ เขาไม่ได้คิดที่จะ ช่วยเหลือคุณหรือว่าเห็นใจคุณในสิ่งที่คุณทำ พลังงานของไพ่สิบไม้เท้าแล้วก็ไพ่หกเหรียญเนี่ย บ่งบอกให้คุณได้รู้ว่า เอ่อคุณควรที่จะมองหาโอกาสใหม่ มองหาการเริ่มต้นใหม่ มองหาสิ่งดีๆให้กับตัวคุณเองได้แล้ว นั่นก็คือ พลังงานของไพ่เด็กถือไม้เท้า การที่คุณอยู่ตรงนี้เนี่ยนะ คุณจะเจอสถานการณ์ที่ดูเหมือนกับว่าเป็นการสร้างภาพเพื่อเอาตัวรอด การที่เขาเอ่อไปไปมาๆหรือว่าการที่เขายังผูกพันกับคุณอยู่เนี่ย เขาแค่รอเวลา รอโอกาสที่เขาจะเจอใครที่ดีกว่านะ รอโอกาสที่เอ่อ เขาจะได้ออกจากตรงจุดนี้ เพราะตอนนี้เขาเริ่มรู้แล้วว่า มันไม่มีอะไรให้เขาตักตวงแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่ง เขาก็ไม่ใช่คนที่จะมานั่งสร้างอะไรให้กับใคร เขา เป็นประเภทเอ่อ มองหาทางลัดอะนะ หรือว่าเป็นประเภทเอ่อจับเสือมือเปล่าในความสัมพันธ์ การที่เขาเข้ามาคบหาคุณอะเจตนาความคิดของเขาเนี่ยเขาก็มองอยู่ที่แค่ผลประโยชน์อย่างเดียวเลย ว่าคุณจะมีอะไรให้เขา เอ่อตักตวงบ้าง หรือว่าเอ่อ เขาจะเอาเปรียบอะไร ในความสัมพันธ์ อันนี้ได้บ้าง นั่นก็คือ mindset ของใครบางคน ถ้าคุณดูดีๆอ่ะนะ ในไพ่ทั้งหมดเนี่ยไม่มีไพ่ที่เป็น ตัวแทนของความรักที่เป็นไพ่ถ้วยอะไรเลย ก็อย่างที่ผู้จัดบอกอะ ความหมายของไพ่เนี่ยนะ แล้วก็พลังงานของไพ่เนี่ย มันค่อนข้างที่จะออกมาในด้านลบ ฉะนั้นเนี่ย คำทำนายเนี่ยบางทีฟังแล้วมันก็ทำให้ท้อแท้แล้วมันก็รู้สึก ห่อเหี่ยวในจิตใจ แต่ไม่เป็นไร การที่เราเข้ามาดูคำทำนายของไพ่ทาโร่เนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าคุณเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของไพ่ทาโร่ คุณก็ต้องทำใจแล้วว่า นี่แหละคือคำตอบที่แท้จริง แล้ว ที่เหลือเนี่ยคุณก็ต้อง ทำใจ นะ แล้วก็ทำตัวเองให้เข้มแข็ง พร้อมที่จะรับมือกับปัญหา พร้อมที่จะเอ่อ รับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น ถ้าเกิดว่า เอ่อ คุณได้รู้คำตอบแล้วนะ ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาคิดยังไงกับคุณ เขาคิดที่จะเอ่อ ให้ความร่วมมือช่วยกันสร้างช่วยกันหาช่วยกัน ผลักดันให้ความสัมพันธ์อันนี้ได้ไปต่อหรือไม่นะ อันนี้คือหนึ่งที่คุณต้องการอยากจะรู้ สอง สิ่งที่คุณอดทนพยายามมาเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างผลักดันให้ ความสัมพันธ์อันนี้ไปต่อ คุณคงอยากรู้ว่าเขาเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำหรือไม่นะ ทีนี้คำตอบก็คือ เขา ไม่ได้เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณได้ทำ เขามีความรู้สึกว่าเอ่อ มันไม่ใช่หน้าที่ที่เขาจะต้องมาช่วย คุณสร้างช่วยคุณหา เพราะว่าจุดประสงค์ในการที่เขาเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ข้างหน้านะที่จะเกิดขึ้นเนี่ย เขามองคนที่ผลประโยชน์ เขามองคนที่จะมาช่วยยกระดับฐานะความเป็นอยู่ของเขาให้ดีขึ้น คุณจะไม่เห็นว่าคนคนนี้เนี่ย จะมาช่วยสร้างช่วยหา อะไรให้กับใครนะ เขาไม่ใช่คนที่จะมานั่งเสียสละในเรื่องความรักที่จะต้องมานั่งเอ่อเทคแคร์ดูแลใคร อันนี้เนี่ย ถ้าคุณมองหาความสัมพันธ์ในลักษณะนี้จากคนคนนี้เนี่ยคุณก็จะผิดหวัง เพราะว่าเขาเตรียมแล้วตอนเนี้ยเขาเตรียมที่จะมองหาสอดสายเหยื่อรายใหม่ มองหาใครบางคนที่จะ เอ่อ หลงเข้ามาติดกับดัก ในความสัมพันธ์กับเขา ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขามีใครใหม่ที่เขาพอที่จะมี ความหวังนะ พลังงานของไพ่แปดดาบเนี่ย สิ่งที่เขายืนอยู่ตรงนี้เนี่ย เขาพร้อมที่จะออกจากคุณทันที แล้วเขาก็ไม่ได้คิดที่จะ เอ่อ เสียดายหรือว่าเสียใจในสิ่งที่เอ่อ เอ่อความสัมพันธ์ของคุณน่ะต้องจบลง หรือว่าไปไม่รอดหรือว่า เอ่อเขาจะต้องหันหลังให้กับคุณอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่มีความรู้สึกนี้ในหัวสมองของเขาเลยนะอันนี้ก็คือเป็นตัวแทนของ ไพ่ที่ผู้จัดเนี่ยพยายามอธิบายให้คุณได้รู้ถึง ความหมายของไพ่ แต่ละใบและในช่วงเวลานี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะ ตอนนี้เนี่ยก็เหมือนอยู่กันไปตามหน้าที่ เอาจริงๆแล้วคุณกับเขาเนี่ยอาจจะไม่มีในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของเพศสัมพันธ์อะไรกันแล้วด้วยซ้ำนะ แล้ว เหมือนกับว่าเขาเนี่ยเก็บพลังงานของเขาเอาไว้มองหาเหยื่อรายใหม่ แล้วเขาคิดที่จะแบบ เหันหลังแล้วก็ไม่เอ่อมองไม่เห็นคุณค่าในความสัมพันธ์ที่ตอนนี้เนี่ยที่เขามีกับคุณแล้วคุณเนี่ยพยายามทุ่มเทจิตใจให้เขาเขามองไม่เห็นหรอกเขามอง เขามองไปที่เอ่อความหวังใหม่เขามองหา เอ่อสิ่งที่จะทำให้เขา มีแรงจูงใจที่จะออกจากตรงจุดนี้ถ้าเกิดว่าในช่วงเวลานี้เขารู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัย นะเขาไม่มีเงินหรือว่าเขายังต้องอาศัยคุณอยู่เขาก็ยังจะอยู่ตรงนี้กับคุณ ก็ เสียใจด้วยถ้าเกิดว่าคำทำนายเนี่ยมันอาจจะออกมา ในด้านลบแล้วก็อาจจะทำให้คุณเนี่ย รู้สึกผิดหวังท้อแท้หมดกำลังใจ แต่ทีนี้ ก็อยากจะบอกให้คุณรู้ว่าไพ่อ่ะเขาไม่เคยโกหกใครมันก็ขึ้นอยู่ที่คุณอ่ะ เลือกที่จะโกหกตัวคุณเองแล้วคุณยอมที่จะอยู่ในความสัมพันธ์อันนี้ต่อไปทั้งๆที่คุณก็รู้แล้วล่ะว่า ตัวคุณเองอ่ะหนึ่งคุณเริ่มหมดความสุขแล้วสิ่งที่คุณเคยมีเคยได้สิ่งที่เขาเคยทำดีกับคุณสร้างความประทับใจให้กับคุณ ในช่วงตอนแรกๆอะนะตอนนี้เนี่ยพอคุณได้คบหา ได้ใช้ชีวิตร่วมกับเขาคุณก็ได้เห็นธาตุแท้ตัวตนของเขาแล้วว่าเอาจริงๆแล้วเขาเป็นคนประเภทไหน ไม่ได้ช่วยคุณทำมาหากินเลยนะมีแต่จะมาจ้อง เอ่อตักตวงผลประโยชน์จากคุณ อันนี้ก็คือ สิ่งที่คุณจะจะต้องซื่อสัตย์กับตัวคุณเองแล้วคุณควรจะรู้แนวทางการตัดสินใจของคุณได้แล้วถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณย่ำอยู่กับที่ตรงนี้มานาน สิ่งที่ผู้จัดศึกษาความหมายของไพ่ทาโร่มานะแล้วสิ่งที่ผู้จัดพยายามถ่ายทอดอธิบายให้คุณได้ฟัง เอ่อทุกเอ่อความหมายจากหน้าไพ่เนี่ย ทุกอย่างเนี่ยออกมาด้วยความ สัตย์จริงและไม่ได้มีอคติกับใครที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับที่การตัดสินใจของตัวคุณเอง ผู้จัดก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจและถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ แล้วอยากจะฝากไว้อย่างหนึ่งว่าถึงแม้ว่าคำทำนายเนี่ยอาจจะออกมาในด้านลบขอให้คุณน่ะระลึกอยู่เสมอว่า คุณคือคนที่สำคัญที่เบื้องบนน่ะท่านน่ะ กำลังมองคุณอยู่แล้วท่านก็อยากที่จะ เอ่อเตือนสติคุณนะให้คุณน่ะได้รู้แนวทาง ได้รู้สถานะของตัวคุณเอง ก็อย่างที่ผู้จัดบอกที่เหลือ ขึ้นอยู่กับเอ่อความเข้มแข็งแล้วก็ความพร้อมของคุณ ที่จะออกจากเอ่อความสัมพันธ์นี้หรือคุณเลือกที่จะทนอันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้จัดก็เคารพในการตัดสินใจของคุณ แล้วถ้าเกิดว่าท่านผู้ใดต้องการดูดวงเพิ่มเติม ผู้จัดก็ไม่ได้คิดค่าดูอะไร เพียงแต่ว่าคุณ เอ่อ ช่วยสนับสนุนรายการของผู้จัดด้วยการเลือกกดปุ่ม Super Thanks นะ ที่เป็นรูปหัวใจแล้วก็มีรูปตัว S อยู่ตรงกลาง อันนั้นก็คุณก็บริจาคตามจิตศรัทธาของคุณเลย แล้วก็คุณมีคำถามมีข้อสงสัยอะไรจากคลิปวิดีโอนั้นๆ คุณก็ message เข้ามา ผู้จัดก็จะเปิดไพ่ดูเพิ่มเติมให้กับคุณ แล้วก็จะตอบคุณใน message อันนั้นนะ อันนี้ก็ เอ่อ ผู้จัดก็ขอฝากช่อง Star Tarot ยู เอส เอ เอาไว้ด้วย หวังว่าคราวหน้าเราจะได้เจอกันอีก และถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เห็นช่อง เอ่อ Star Tarot ยู เอส เอ ผ่านเข้ามาให้คุณลองกดไปนะ เพราะบางครั้ง เอ่อ YouTube เนี่ยเขาก็ต้องไปโปรโมทช่องอื่นๆ บางทีเราอาจจะไม่ได้กลับมาเจอกันอีก ก็ให้คุณจำไว้ว่าเป็นรูป Star แล้วก็ Tarot แล้วก็ ยู เอส เอ เราก็จะได้ เอ่อ เจอกันกับ เอ่อ ในคำทำนายชุดต่อๆไป ก็กราบขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ